ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิโต Channel กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ทั้งหน่วยพิฆาตอสูรทั้งอสูรทั้งอสูรกลับใจทั้งนักคุณใส่และคำสาปทั้งหลายนะครับ เรามาเล่นมือกันก่อนดีกว่าไหมไม่ใช่ละวันนี้ผมทำคลิปที่เป็นปกติของช่องคอสเพย์คนอื่นเขาทำกันนะครับ ก็คือการรีวิว prop คอสเพย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเตรียมมา สอง อันนะครับกระบอกไม้ไผ่เนซึโกะถูกศูนย์บาทนะครับ แถมมากับชุดนี้เลย แล้วก็อันนี้สั่งทำครับ เป็น prop สั่งทำสามร้อยบาทจะต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวรีวิวสั้นๆให้ดู ปกติแล้วเวลาเขาใส่กระบอกไม้ไผ่เนซึโกะกันก็จะใส่แบบนี้นะครับ ใส่ไปกระเป๋าแบบนี้แล้วก็มัดข้างหลังนะครับ แต่ว่ามันต้องมัดก่อนที่จะใส่วิกอะไม่งั้นมันจะเนี่ยมันจะติดอย่างนี้นะครับ ก่อนจะรีวิวขอทบทวนความจำสักนิดนึงนะครับ ใครจำได้ไหมว่าไอ้กระบอกไม้ไผ่เนี่ย ผมได้มายังไง เฮ้ย จะใช้สรรพนามอะไรดีนะ วันนั้นมูซันมาฆ่าผม วันนั้นมูซันมาฆ่าครอบครัวของผม แล้วก็พี่ชายของผม วันนั้นมูซันมาฆ่าฉัน มาฆ่าฉัน มาฆ่าฉันนะคะ <laughs> เอาไงดีวะ มาฆ่าผม มาฆ่าฉัน มาฆ่าฉัน เอาเอาที่ถนัดละกันเนาะ เอาแบบใช้คำว่าผม วันนั้นนะครับ เป็นวันที่ผมนั้น เป็นวันที่ผมไม่มีสีผมแบบนี้ <laughs> จะไม่มีสีอย่างนี้นะ ตอนแรกเนซึโกะจังจะเป็นมัดๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ ดำล้วนๆ แล้วพอท่านมูซันเอาเลือด หยด เข้าไป แล้วทำให้เนซึโกะแบบ กลายเป็นปีศาจ ตื่นขึ้นมากลายเป็นอสูรแล้วก็ถูกพี่ชายช่วยไว้ แต่ว่าการเป็นอสูรนั้นเนี่ยถึงจะเป็นพี่ชายน้องสาวกันก็ มิอาจจะขวางกั้นความหิวโหยในเนื้อมนุษย์ได้เนซึโกะก็กำลังจะเข้าโจมตีพี่ชายนะครับ ตอนนั้นเองครับ นั่นแหละครับ เป็นตอนที่หนึ่งของดาบพิฆาตอสูรก็ไปดูกันแล้วกันเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนซึโกะก็ถูกมนต์สะกดให้คาบไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ เกิดกัดกัดคนไม่ได้นั่นเองนะครับคาบไว้ตลอดอย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยแทบจะไม่เอาออกมาเลยมั้งนะ ก็ถือว่าไอ้กระบอกไม้ไผ่เนี่ยคือกิมมิคของเนซึโกะจังซึ่งไม่เคยเห็นในตัวละครหญิงตัวอื่นในเอ่ออนิเมะเรื่องอื่นนะครับ ที่จะมีใครคาบกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้นะครับอ่ามาดูกันนะครับเอาหมึก ก็ เอาฝั่งซ้ายเป็นของฟรีดีกว่าศูนย์บาท ฝั่งขวาเป็นสามร้อยนะครับสำหรับขนาดนั้นอันที่แถมฟรีเนี่ยผมว่าขนาดมันพอเหมาะดีนะ มันเล็กดีนะครับ นี่มันใหญ่ไปผมว่าน่าจะแบบขนาดอยากให้มันอยู่กึ่งกึ่งกลางระหว่างอันนี้กับอันนี้ อันนี้มันก็เล็กไปนี่มันก็ใหญ่ไปนิดนึง ส่วนสีนั้นผมว่าอันนี้มันเขียวไปผมผมชอบสีอันนี้มากกว่านะครับ สีอันนี้ก็เป็นสีอะคริลิกนะครับ ส่วนวัสดุ อันนี้แบบแข็งมากเป็นพลาสติก เป็นท่อพลาสติก ส่วนนี้เป็นโฟมยางนะครับ แล้วก็ทาสีเคลือบอีกทีหนึ่งส่วนกลิ่นนั้น กลิ่นอันนี้ก็ ไม่ค่อยได้กลิ่นนะ แต่ว่ามันก็เป็นกลิ่นพลาสติกอะแหละ เป็นแบบกลิ่นพลาสติก ส่วนนี้ อันนี้กลิ่นจะแรงกว่า กลิ่นโฟมยางนะครับ แล้วก็สีอะคริลิก ถ้าอยากให้หอมก็ใส่น้ำหอมไปนะครับ <laughs> มาที่เชือกนะครับ เชือกมีความคล้ายกันมาก แต่ของอันเล็กจะเชือกใหญ่กว่า อันนี้จะพอดีกว่าผมว่านี่คือเอาไว้สำหรับล็อกปากนะครับ เป็นรูล็อกปากอันนี้ก็ไม่มี ซึ่งเป็นปัญหามากเวลาใส่เดินหรือวิ่งนะครับ มันไม่ล็อกปากก็คือมันจะร่วงนะแล้วมันก็จะแบบกระเดิดกระเดิดมาด้วย กระบอกไม้ไผ่เนซึโกะศูนย์บาทนะครับ นี่คือการ เอาขึ้นมาวางเฉยๆนะครับ หน้าตรงนะครับ หันซ้าย อ่ะ อันนี้เก้าสิบเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบ สี่สิบห้าองศา นี่ครับ เราจะไม่กัดนะครับ เพราะว่ามันสกปรกนะครับ เราไม่ควรกัดนะครับ แต่ถ้าใครกัดก็อ่ะนะล้างด้วยนะ ต่อไปจะผูกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ หน้าตรงนะครับ แบบมัดปาก สี่สิบห้าองศา เก้าสิบองศา เดี๋ยวจะลองวิ่งลองเดินนะครับ อันนี้ก็คือหลุดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ใหม่ก็ยากแล้ว เพราะว่ามันไม่ล็อกปาก ส่วนใหญ่คนก็จะคล้องเอาไว้ที่คออย่างนี้ เวลาไปงานคอนนะครับ ก็เวลาถ่ายรูปก็ขึ้นมา แค่นั้นเอง ไม่มัดปากเอาไว้ เพราะว่ามัดไม่ได้ มัดแล้วแบบต้องแบบ มันไม่ค่อยอยู่ค่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวรีวิวอันนี้นะครับ เวลาใส่แล้วมันจะล็อกปากแค่ไหน ดีกว่าหรือไม่ยังไง แต่ผมชอบอันนี้มากกว่าแหละ มันจะมีล็อกปากนี้ก็ใส่ไปที่ปากเลยปุ๊บ อืม มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ล็อกไว้ แต่ข้อเสียของมันคือเห็นไหมว่า ถ้าองศามันไม่ได้อะองศามันไม่ได้มันจะเหมือนกระบอกไม้ไผ่บวม เนี่ย ใช่ไหม แต่ถ้าองศาได้มันก็จะมองไม่เห็นความบวมของกระบอกไม้ไผ่นะ ผมว่าเขาทำใหญ่ไปหน่อย ให้รูมันเล็กกว่านี้นิดนึงก็น่าจะไม่ดูบวมนะ ถ้าใครไปสั่งทำใหม่ก็เอาให้มันเล็กกว่านี้นะรู เก้าสิบองศา เห็นปะวะ ข้อดีของมันก็คือล็อกปากแน่นนะครับ แล้วก็เวลาหันข้างแล้วมันแบบไม่ ไม่ปึ๊บออกมางี้ แต่ว่ามันจะเข้าไปที่ปากเลย ต่อไปเดี๋ยวใส่อันนี้ ถอดวิกแล้วก็ใส่อันนี้ มัดเอาไว้ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอยู่ไหมเวลาเดินเวลาวิ่งครับ
อันนี้แบบล็อกปากนะครับ ไม่ตรง สี่ห้าองศา เก้าสิบองศา
ต่อไปจะเดินนะครับ ต่อไปวิ่งครับ <laughs>